สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ติ่งหมอลำเคยดังกรีดกราดกันใหญ่เลยนะครับ ที่ศิลปินของตนเองนั้นชนะคดีฟ้องหมิ่นประมาท เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ที่เพิ่งจะเข้ามาเล่นโซเชียลนะครับโดยไม่มีความรู้ในเรื่องกฎหมาย ว่าด้วยการคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใดๆก็ตามนะครับมันมีขอบเขตในการที่เราจะคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นใดๆก็ตามนะครับหากคอมเมนต์นั้นนะครับคอมเมนต์ใดๆก็ตามที่มันเกินเลยไปนะครับ สุ่มเสี่ยงทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหายทางชื่อเสียงนะครับจึงต้องตกเป็นจำเลยในคดีไปในที่สุดนะครับ นับว่าเป็นบทเรียนราคาแพง ก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องนี้นะครับ และล่าสุดก็ออกมาโพสต์ขอโทษหมอลำแล้วนะครับพร้อมทำคลิปขอโทษขอขมาลงสื่อสาธารณะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำเอาติ่งหมอลำเคยดังนี่กรีดกราดกันใหญ่เลยนะครับด้วยความสะใจนะครับโดยล่าสุดนี่เพจจุดดราม่าก็ได้โพสต์ข้อความว่า ติ่งอีเบี้ยวครึกครื้นอย่าลืมนะ แม่มึงก็เป็นจำเลยเหมือนกัน แพ้คดีไปแล้วด้วยฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็มีรูปอีโมจิหัวเราะนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกได้ว่าขนาดคนชนะคดี ยังไม่กล้าที่จะโพสต์อะไรลงในเพจของตัวเองเลยนะครับ อาจจะเหนียมอายบางสิ่งบางอย่างก็เป็นได้นะ เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่าติ่งหมอลำนี่โอ้โหดีใจกันสุดๆเลยนะครับ โดยที่ติ่งหมอลำนี่เขาไม่รู้เลยหรือว่าศิลปินของตนเองนั่นน่ะ ยังมีคดีค้างคาเป็นหางว่าวเลยนะครับอย่าเพิ่งดีใจอะไรมากมายเผื่อใจไว้บ้างก็ดีเนาะนะครับระวังคนเขาจะหัวเราะเอาทีหลังนะครับ หากศิลปินของตนเองต้องแพ้คดีในอนาคตข้างหน้านะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เพราะหลายคดีเหลือเกินนะครับการหัวเราะทีหลังนี่มันจะดังกว่าเสมอนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านติ่งหมอลำก็ควรทราบด้วยนะครับหลังจากที่โพสต์นี้ของเพจจุดดราม่าลงนะครับก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับเราไปอ่านดูกันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร กันบ้างนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยคอมเมนต์แรกบอกว่ามันไม่รู้ไงแม่มันแพ้คดีไม่เคยโพสต์จะโพสต์แต่เฉพาะตอนที่ตัวเองชนะฮ่าฮ่าฮ่านะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงล็อกโปรไฟล์แล้วก็เข้ามาด่าคนอื่นที่แสดงความคิดเห็นต่างนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็บอกแล้วที่แม่พวกมันโดนพูดไม่ออก ที่เรื่องคนอื่นพูดได้นะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เอฟ ซี นางเก่งกฎหมายค่ะรู้ว่านางทำอะไรก็ไม่ผิดค่ะนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจจุดดราม่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฟ้องเขาแต่ทำไมถึงแพ้คดีคะนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้สงสัยนะครับคงจะไม่รู้ว่า มีทั้งคดีที่ฟ้องเขาและถูกฟ้องด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ทางนั้นเขาเก่งกฎหมายแต่เห็นแพ้ทุกรอบแพ้ทุกคดีเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าติ่งเฒ่าขนหงอกตื่นกันใหญ่เลยตอนนี้ฮ่าฮ่าฮ่านะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าติ่งง่า <laughs> คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าติ่งแตรดตอนนี้หญ้ากำลังเขียวพากันเล็มใหญ่เลยฮ่าฮ่าฮ่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของบรรดาชาวเน็ตนะครับที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในโพสต์นี้ของ เพจจุดดราม่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน